มีความสุขกันกับใครมีความสวยงดงามกับใครภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนําเสนอโดย เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่นและ CEO ดีเด่น2ปีซอนจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา2,000 20, 0ล้านถึง5 5 0 0 0ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพเมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไปร่างกายจะมีภูมิคุ้กันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติเช่นติดเชื้อเนื้องอกมะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไปร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินทําให้เกิดอาการเสื่อมและทําร้ายตัวเองเช่นข้อเข่าเสื่อมหน้าเสื่อมเบาหวาน SLE และอาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ก็โดยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลหรือมีภูมิสมดุลนักวิจัย Operation Bin ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดขาวจากมังคุดมาดำถั่วเหลืองผลักและโบโบกแล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติการสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูงปลอดภยัยและไร้ผลข้างเคียงถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพนักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไปปัจจุบันนี้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่กำลังประสบปัญหาข้อเสื่อมที่เกิดจากความเสื่อมตามอายุหรือเกิดจากการใช้กิจวัตรประจำวันต่างๆจนทำให้เกิดการเสรียดสีของข้อกระดูกในร่างกาย ที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเสื่อมก่อนวัยอันควรและจากงานวิจัยพบว่าผู้หญิงมีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมมากกว่าผู้ชายถึง3เท่าแอปโกจึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเพื่อให้ผู้ที่เคยใช้งานวิจัยแอปโกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หลังจากที่ได้รับงานวิจัยของแอปโกตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและตอบรับเข้าร่วมงานกว่า300คนเรามาชมภาพบรรยากาศและกิจกรรมในวันนั้นกันค่ะแอปโกได้มีงานวิจัยสำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อและเข่าเสื่อมและได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีตลอดมาทำให้งานวิจัยของแอปโกได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในปัจจุบันจึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่า เป็นครั้งที่2และยังมีกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีเช่นเคยในครั้งนี้ได้เชิญผู้ที่เคยใช้งานวิจัยของแอปโกในการดูแลข้อและเข่าเสื่อมจนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจำนวนเจท่านเพื่อร่วมกิจกรรมกับเราค่ะอาจารย์สมจิตเกศรนบัวผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและรองช้ำอายุ62ปีตั้งแต่ต้นปี57 หัวเข่าเริ่มมีเสียงลั่นกอกกอกแก๊แกหัวเข่าขวาบวมขึ้นมารู้สึกปวดและตึงนั่งงอขาไม่ได้ต้องนั่งเก้าอี้ใส่กางเกงนั่งซักผ้าเหยียดขางอขามากจะปวดเขา่าถ้ายืนทำกับข้าวสักสิบนาทีจะตึงและปวดที่หัวเขา่าเป็นรองช้ำมีอาการเจ็บที่ส้นเท้าซ้ายทำให้เวลาเดินหรือยืนนานๆปวดที่ส้นเท้าซ้ายมากจนต้องเดินขยง เริ่มใช้งานวิจัยแอปโก้แล้วหัวเข่าดีขึ้นรู้สึกตึงน้อยลงปวดน้อยลงและไม่บวมกลับมานั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิกลับมายืนใส่กางเกงยืนทำกับข้าวและนั่งซักผ้างอขาได้ตามปกติเรื่องรองช้ำดีขึ้นใส่รองเท้าเดินได้ไม่ปวดปัจจุบันไม่มีอาการรองช้ำเหลือแล้วส่วนหัวเข่ายิ่งดีขึ้นมาก ยืนทำกับข้าวน,นานได้เป็นชั่วโมงสามารถใส่รองเท้าส้นสูงเดินออกจากงานได้และนั่งวิปัสสนาได้นานถึง1ชั่วโมงคุณเยาวภาเหลียงน้อยผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมอายุ63ปีเป็นไม่ต่ำกว่า5ปีเข่าข้างขวาบวมโตขึ้นมาใหญ่มากผลตรวจเป็นข้อเข่าเสื่อมหัวเข่าวบวมจนเดินไม่ได้ไปทำงานต้องนั่งรถเข็น เดินไม่ถนัดเดินแล้วเจ็บงอขาแล้วปวดเวลาเดินขึ้นบันไดต้องจับราวค่อยๆเดินขึ้นเดินลงถ้านั่งรถนาน,านๆรู้สึกเหมือนหัวเข่าติดนั่งลงกับพื้นไม่ได้ก้าอี้ซักผ้าก็นั่งลงไม่ได้ถ้าฝืนนั่งจะปวดและลุกไม่ขึ้นช่วงปี52ได้รู้จักงานวิจัยของแอปโกเมื่อใช้แล้วรู้สึกดีขึ้นจนชอบใจหลังจากนั้นเดินไปไหนมาไหนไม่เจ็บ ขึ้นลงบันไดไม่มีปัญหาเหมือนไม่เคยเจ็บเข่ามาก่อนนั่งลงกับพื้นและคุกเข่าได้สบายทุกวันนี้เข้าปีที่6กระโดดจัมป์สูงๆได้เดินออกกำลังกายได้วันละ2-3กิโลเมตรกลับมาวิ่งได้และรอดพ้นจากการผ่าตัดหัวเขา่าอาจารย์วิภาเกตะผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมอายุ67ปี 4 5ปีก่อนปวดเข่าทั้งสองข้างปวดลึกลงไปข้างในหัวเข่าบวมและร้อนเผาเผาใต้ข้อพับบวมเป็นถุงน้ำขนาดเท่าไข่เป็ดเคยเจาะน้ำออกสองครั้งก็ยังคงกลับมาบวมใหม่ก้าวขึ้นรถลงรถและงอเข่าพับเข่าลำบากมากลงพับเพียบไม่ได้เวลาลุกขึ้นยืนต้องมีคนช่วยดึง ตอนขยับแข้งขยับขาหรือบีบนวดข้อเข่าจะมีเสียงลั่นกระดูกดังกึกกักจนกระทั่งลูกสาวได้แนะนำงานวิจัยแอปโกเริ่มรู้สึกว่าข้อเข่าดีขึ้นบ้างปวดและบวมน้อยลงต่อมาข้อเข่าดีขึ้นไม่ปวดไม่บวมพับงอเข่าได้ก้อนที่ใต้ข้อพับเล็กลงก้าวขึ้นลงรถสบายนั่งพับเพียบได้บ้าง ลุกขึ้นยืนจากการนั่งพื้นด้วยตัวเองจนถึงปัจจุบันนี้3ปีแล้วไม่ปวดหัวเขา่าไม่ปวดกระดูกและไม่บวมนั่งไขว่ห้างได้อาจารย์สัมพันธ์สาลีผลินผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอายุ62ปีต้นปี57มีอาการปวดหัวเข่ามากเดินไม่สะดวก ต้องเดินขึ้นลงบันไดทีละขั้นทีละขั้นแบบก้าวชิดกหรือต้องจับโหนราวบันไดผลตรวจเอ็กซเรย์ระบุว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมข้างซ้ายเสื่อมมากกว่าข้างขวาแต่หัวเข่าขวากลับปวดแบบเสียวๆมากกว่าข้างซ้ายหมอจึงตรวจเพิ่มเติมด้วยการทำ MRI าผลปรากฏว่าเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทร่วมด้วยทำกายภาพบำบัดนาน4-5เดือนส่วนใหญ่อาการยังทรงตัว ปวดมากก็ต้องฉีดยาและทานยาแก้ปวดแต่เมื่อหมดฤทธิ์ยาก็ปวดอีกต้องทานยาวันละ10กว่าเม็ดทำให้กังวลว่าจะมีผลต่อตับและไตจึงเริ่มหาวิธีดูแลตนเองจนมารู้จักกับงานวิจัยของแอปโก้พบว่าในตอนเช้าหลังตื่นนอนไม่ค่อยปวดขาขาไม่ตึงสามารถเดินลงได้โดยไม่ต้องเอามือเท้าราวบันไดอาการดีขึ้นตามลำดับ ไปไหนสะดวกขึ้นอาการปวดหัวเข่าซ้ายและหัวเข่าขวาดีขึ้นและไม่ปวดหลงังไม่ปวดเอวทุกวันนี้ผ่านมาหนึ่งปีสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติจริงๆแล้วสาเหตุของข้อเข่าในที่นี้เนี่ยสาเหตุมาจากอะไรครับข้อเสื่อมนี่ก็สาเหตุก็เป็นไปตามอายุครับพออายุเยอะขึ้น น้ำมันมันก็ฝืดไปอนอกจากตามอายุแล้วมันก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นเช่นได้รับอุบัติเหตุใช้งานหนักเกินไปอย่างพวกนักกีฬาหรือ,อคนที่อยู่ท่าเดียวนานๆเพราะเราจะสังเกตดูว่าอย่างแม่บ้านเนี่ยข้อนิ้วจะเสื่อมก่อนนะคะคนที่ยืนทำงานเยอะๆก็ ข้อเข่าชาวนาชาวไร่ก็ส่วนใหญ่จะก้มๆเงยเอาจจะเป็นข้อกระดุกสหลังก็ส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรมค่ะแล้วก็ถ้ามันเสื่อมเยอะๆมันก็มักจะมีการอักเสบตามมาพออักเสบขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเริ่มปวดก็คือมันจะมีอาการปวดบวมแดงร้อนแดงอันนั้นอักเสบค่ะจะมีอาการเรียกว่าอักเสบเกิดขึ้นก็ถ้าอักเสบ อยู่นานๆมันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆอแล้วก็กระดูกผิวข้อก็จะบางลงบางลงเรื่อยๆนะฮะถ้าบางลงเรื่อยๆต่อไปกระดูกมันก็จะขัดกันละอ,อย่างนิ้วมือก็จะงอยากหรืองอแล้วก็ยืดยาก ข้อเข่าก็จะพยุงตัวได้ค่อนข้างลําบากบนะฮะมันก็จะเจ็บจะปวดเวลาเดินนะฮะโดยเฉพาะอย่างข้ออักเสบรูมาตอยเนี่ยอ,อันนี้จะบางคนนี่จะเกิดการพิการเร็วมากเลยครับอ,อาจจะปี2ปีก็ต้องไปนั่งรถเข็นอันนี้เป็นโรคอ่าน,นี่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยนี่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองทุกวันนี้ทางการแพทย์ใช้วิธีรักษาข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบทั่วๆไปอย่างไรครับ ถ้ามันมีการอักเสบเราก็จะให้ยาต้านการอักเสบส่วนที่มันเสื่อมเขาก็พยายามที่จะป้องกันการเสื่อมนะฮะไม่ให้มันลุกลามไปไม่ให้มันลุกลามไปอีก,ห,ก,อกหรือพยายามเพิ่มให้ข้อมันหล่อลื่นขึ้น